สวัสดีครับกับผมนายศุภวิชญ์ หมวดทองนักศึกษา หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สี่ คณะแพทยศาสตร์สาขารังสีเทคนิคครับ วันนี้จะมานำเสนอ บี เอ็ม ซี เรื่อง ร้านเสื้อผ้ามือสองราคาเป็นกันเองของแท้ล้วนๆ ชื่อร้านว่าตูดใหญ่มากครับ ครับจากการสอบถามอาอาสาสมัครของเรา แปด คนเป็น ดับเบิลยู เอช question นะครับ ครับคนที่หนึ่ง ใครซื้อเป็นกลุ่มคนวัยทำงานที่ใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบครับ รายได้ปานกลาง แล้วก็มีความอยากได้เสื้อผ้าที่ดุที่ถูกและก็ราคาถูกครับ สอง What ซื้ออะไร ก็คือเขาเนี่ยก็ต้องการซื้อเสื้อผ้าราคาถูก มียี่ห้อแล้วก็ทันสมัยครับ เนื่องจากอยู่ในวัยทำงานเนาะ สาม Why ซื้อทำไม เขาเนี่ยต้องการภาพลักษณ์ที่ดูดีครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ไม่ต้อง เนื่องจากมีรายได้ปานกลางครับ สี่ Who ใครมีอิทธิพล ก็คือกระแสของแฟชั่นครับ ห้า When ซื้อเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับความต้องการและความจำเป็นของกลุ่มคนวัยทำงานนี้ครับ หก Where ซื้อที่ไหน ร้านค้าออนไลน์ครับ และออและออฟไลน์ด้วย เจ็ด How ซื้ออย่างไร ก็คือของเราเนี่ยก็จะมีการเก็บเงินปลายทาง สแกนจ่าย แล้วก็มีส่วนลดจากการซื้อขายครับ ครับคนต่อมานะครับก็คือวัยทำงานเพศหญิงที่มีความเร่งรีบรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปครับ แล้วก็อยากลองสินค้าอะไรแปลกๆใหม่ๆ ของที่เขาอยากได้เนี่ยก็คือเสื้อผ้าราคาถูกครับ มีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาซื้อเนี่ยก็คือกระแสของแฟชั่นครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการและความจำเป็นครับ ไม่ว่าเขาจะจำเป็นตอนไหนเขาก็สามารถที่ซื้อที่จะซื้อร้านเราได้ แล้วก็หน้าร้านของเราเนี่ยก็จะมีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ครับ ครับ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางสแกนจ่าย แล้วก็มีส่วนลดจากการสั่งซื้อครับ ครับคนต่อมานะครับก็คือนักเรียนที่มีรายรับจากผู้ปกครองปานกลางครับ เขาเนี่ยก็ต้องการเสื้อผ้าที่มียี่ห้อทันสมัยครับ แล้วก็ซื้อทำไมก็คือ เนื่องจากร้านค้าของเราเป็นออนไลน์ครับ ก็ไม่ต้องเข้าช็อปให้ยุ่งยาก แล้วก็มีความสะดวกสบายครับ ใครมีอิทธิพลก็คือกระแสของแฟชั่นครับ แล้วก็ซื้ออย่างไรของเราก็มีการเก็บเงินปลายทาง สแกนจ่ายมีส่วนลดจากการสั่งซื้อครับ ครับคนต่อมานะครับก็คือนักศึกษารายได้ปานกลาง แล้วก็เขาเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากใส่อวดเพื่อน เขาเนี่ยต้องการที่มีต้องการเสื้อผ้าที่มียี่ห้อ แล้วก็ราคาถูก Why ซื้อทำไมต้องการภาพลักษณ์ที่ดูดีครับ สวยหรูดูแพงตามสไตล์ของนักศึกษาที่มีการต่อสู้กันในระดับของความความหรูความแพงที่ใส่แบรนด์เนมอะไรเงี้ยครับครับ ใครมีอิทธิพลก็คือกระแสของแฟชั่น ขึ้นอยู่กับความต้องการและความจำเป็นครับ ร้านค้าออฟไลน์และออนไลน์ แล้วก็ซื้ออย่างไรทางร้านเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนจ่ายเพื่อความรวดเร็วสะดวกและรวดเร็วครับ แล้วก็เมื่อซื้อจำนวนมากเนี่ยเราทางเราก็จะมีส่วนลดให้ด้วยครับคนต่อมาครับก็ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานและกำลังเล่าเรียนมีรายได้กลางๆ แล้วก็เขาเนี่ยก็อยากซื้อเสื้อผ้าให้หลานๆได้ใส่กันบ้าง ซึ่งเขาเหล่านี้เนี่ยก็คือต้องการเสื้อผ้าที่มีราคาสุดราคาถูกครับ แล้วก็เหมาะกับช่วงวัยของหลานๆเขา Why ดูดีราคาไม่แพงด้วยครับที่สำคัญ แล้วก็ใครมีอิทธิพลก็คือเป็นสิ่งที่หลานๆชอบ ถ้าหลานๆเป็นผู้ชายก็ต้องซื้อพวกกีฬาสปอร์ตหน่อย แต่ถ้าผู้หญิงก็จะเป็นสายแฟชั่นจ๋าๆไปเลยครับ When ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการ แล้วก็เมื่อใกล้วันเกิดที่จะให้สาวๆ ให้หลานๆเขาเนี่ยก็ต้องซื้อนะครับ ครับ สั่งซื้อที่ไหน ของเราจะสั่งซื้อออนไลน์ครับ เนื่องจากบริการของเราเนี่ยก็คือใช้ง่าย ออนไลน์แม้แต่เป็นผู้ปกครองที่มีอายุหน่อยๆ ก็สามารถซื้อได้ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางสแกนจ่าย แล้วก็มีส่วนลดจากการสั่งซื้อครับ ครับคนต่อมาเป็นกลุ่มวัยทำงานที่ใช้ชีวิตอยู่ในงานสังสรรค์ เป็นกลุ่มวัยทำงานที่เขาจะสังสรรค์บ่อยหน่อย ก็ทำให้ต้องใส่เสื้อตามธีมงานต่างๆ หลายๆธีมครับผม แล้วก็ต้องการซื้ออะไรซื้อเสื้อผ้าที่ทันสมัยครับ แล้วก็ต้องการภาพลักษณ์ที่ดูดี งานต่างๆ ที่ต้องการจะไปเนี่ยก็ต้องใส่ให้ตรงตามงานต่างๆ ครับผม คนต่อไปเลยครับ ก็คือกลุ่มคนวัยทำงานที่ใช้สื่อโซเชียลทำงานบนอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ต้องการหาเวลาสินค้ามารีวิว พวกนี้เนี่ยก็คือต้องการเสื้อผ้าที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่าคนภายนอกเนี่ยน่าสนใจตามไปด้วยครับ แล้วก็สั่งซื้อทีละเยอะๆ ก็ทางเราก็จะมีส่วนลดจากการสแกนจ่ายอยู่แล้วครับผม ครับคนสุดท้ายนะก็คือเป็นนักเรียนที่อิจฉาเพื่อนต้องการใส่เสื้อที่ติดเทรนด์แต่ว่าไม่มีตังค์มากพอ อันนี้ก็สามารถมาที่ร้านเราได้ครับเพราะว่าร้านเราขายราคาถูกครับผม ครับ แล้วก็นี่ก็คือโมเดล Canvas Business ของเราครับ ชื่อธุรกิจตูใจมากครับ โดยจากการที่เราไป ศึกษาเนี่ยก็เราก็สามารถปรับเปลี่ยนก็คือหนึ่งก่อนเนี่ยเราจะไม่มีการผ่อนจ่ายใช่ไหมครับ แต่ว่าหลังแล้วเราก็จะมีการผ่อนจ่ายเพิ่มเข้ามา แล้วก็เนื่องจากหลายๆคนเนี่ย สะดวกทางออนไลน์ เราก็จะมีโปรโมทเป็นร้านค้าออนไลน์ให้มากขึ้น แล้วก็มีเว็บเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อเจาะตลาดการค้าขายออนไลน์ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ